อืม สามร้อยเก้าสิบสอง คน ครึ่งทาง สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ CosWinner ก็วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เวลา สองทุ่มห้าสิบเอ็ด นะครับผม ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วครับผมก็เวลาเที่ยงคืนใช่ไหมฉลอง นะ เพราะว่าผมเนี่ยก็เลยอยากจะมา บอก หรือว่าประกาศเล็กๆน้อยๆ ก่อนวันขึ้นปีใหม่นะครับผมก็ ปีใหม่ทั้งทีผมขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ใครที่โสดก็ ขอให้เจอแฟนไวๆ ใครที่ไม่โสด ก็ดีแล้วอยู่ต่อไปนะ ซึ่ง ผมเนี่ยอยากจะมาบอกทุกคนเพียงเท่านี้แหละครับผม โอเคไป เดี๋ยวไปฉลอง วันขึ้นปีใหม่กันดีกว่าครับทุกคน โอเค สาม สอง หนึ่ง สุขสันต์วันปีใหม่ครับทุกคน